สวัสดีครับ Hello everyone สบายดี สบายดี มาพบกับผมอีกแล้วช่อง จอนนี่ บายเกิน วันไหนอารมณ์ดีก็จะเป็น จอนนี่ บายเกิน
วันไหนอารมณ์ไม่ดีอ่ะ
จอนนี่ บายเกิน <laughs> วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวพามา เมื่อวานนี้ซ่อมรถให้น้า อ่า ยังไม่เสร็จ อ่า เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู จะซ่อมรถให้เสร็จ ก็บรรยากาศตอนเช้าอยู่หน้าบ้านน้า หน้าสนามเด็กเล่น ปีใหม่จะมาออกกำลังกายเครื่องละ เครื่องละสิบนาทีเนาะเย็นนี้เนาะ นี่เครื่องละเครื่องละเครื่องละกี่นาทีนะ
เครื่องละนาที มันเยอะอยู่เด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่เกือบเกือบเกือบเศร้านาทีอ่ะ
เมื่อวานที่ออกอันนี้ อันนี้ซิทอัพ
อ่ะฮะ
สี่เครื่องสี่เครื่อง
เครื่องละกี่นาทีคะ
ไม่ได้เป็นนาทีนับเอา
กี่ครั้ง
ยังดึงอย่างนี้ใช่ไหม
ลองได้ปะ
ดึงอย่างนี้ พี่ดึงสิบห้าครั้งสองเซต แล้วก็กลับ
ก็สามสิบ
แล้วก็อย่างนี้สิบห้า
ป่ะ
ไปซ่อมรถ ทุกคนตอนนี้ก็ขึ้นมาข้างบนบ้านแล้วครับ ซ่อมรถที่ทำค้างไว้เมื่อวาน วันนี้มี วันนี้มีผู้ช่วย
สวัสดี
อันนี้เป็นรถน้า เริ่มตั้งแต่รถสตาร์ทไม่ติดไม่มีไฟอะไรเลยครับ ผมก็เริ่มไล่ตั้งแต่ไฟตั้งแต่ ตั้งแต่กล่องตั้งแต่ฟิวส์ไล่ไล่มาเรื่องน้ำมันเรื่องหม้อน้ำน้ำมันเครื่องไล่ทุกอย่างเลย จนจนมาเจอปัญหาปัญหาหลายอย่างเลย เพราะว่ารถคันนี้เคยโดนซ่อมมาแล้วเก็บรายละเอียดไม่เรียบร้อย แล้วตอนนี้ก็ไล่ทำมาจนรถมีไฟแล้วก็สตาร์ทได้ละสตาร์ทติดแล้ว ตอนนี้ที่เหลือก็เก็บรายละเอียดครับ แล้วก็ถ่ายของเหลวทั้งหมด น้ำยาหล่อเย็น น้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเบรก ไล่ เดี๋ยวจะไล่ให้เขาให้หมด นี่เดี๋ยววันนี้ผมจะมีเกร็ดความรู้ เล็กๆน้อยๆนิดนึงนะครับ จะพูดถึงสิ่งที่ผมเห็นบ่อยมากที่สุดก็คือหม้อน้ำ หม้อน้ำนี้ห้ามใช้น้ำธรรมดาเติมนะครับ ต้องเป็นน้ำหล่อเย็นหรือว่าคูลเลนต์นะครับ เพราะว่าน้ำธรรมดาจะเดือดอยู่ที่หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็น้ำธรรมดาจะไม่มีสารกันสนิม ต้องใส่น้ำยาหล่อเย็นนะครับ เพราะว่าหม้อน้ำแล้วก็ระบบต่างๆ จะได้ไม่เป็นสนิม แล้วก็เครื่องจะได้ไม่เกิดความร้อนด้วยครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องสิ่งที่พบในคันนี้ก็คือ เติมน้ำมันเครื่องเยอะเกินขนาดนะครับ จนเต็มจนล้น น้ำมันเครื่องต้องเติม พอดี ที่มาตรฐานที่รถ manufacturer เขาตั้งไว้นะครับ ถ้าเติมเยอะเกิน อาจจะเกิดผลเสียมากกว่าน้ำมันเครื่องมีน้อยกว่าเดิมก็ได้นะครับ โอเค ไปเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้ก็
ทำอะไรคะ
ตอนนี้เก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียดพวกสายไฟสายระบายอากาศ
อ่าฮะ
สายสารพัดสายที่ที่เขาเนี่ย ที่มันหลุดหลุดลิ่งลิ่งอ่ะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดก่อนนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวถ่ายของเหลวให้หมด
ค่ะ มันยากมันยากไหมคะรถคันนี้
ไม่ยากหรอ ไม่ยาก ตอนนี้ ถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ถอดปลั๊กน้ำมันเครื่องมาแล้ว น็อตหัวน็อตก็โอเคไม่มีเหล็กไม่มีอะไรติด แต่ว่าสถานที่ไม่สถานที่ก็ ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่แต่ก็ แค่นี้แหละครับไปได้อยู่ซ่อมได้อยู่ แต่จริงๆแล้วซ่อมรถต้องมีสถานที่ดีๆนะ
อ่าฮะ
โอเค
อุปกรณ์เยอะแท้เยอะขนาด อันนี้ถังใส่น้ำมันเครื่องบ่ ใช่ไหมคะ
นั่นถังหม้อน้ำ
อ๋อ
วันนี้ วันนี้จะปลอมตัวเป็นช่าง <laughs> อันนี้ อันนี้คือน็อต ที่ถอดออกมาตอนเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
อือฮึ
นะเก็บความรู้เล็กน้อยใครรู้แล้วก็ดีใครถ้าใครรู้มากก็ผมก็ดี อันนี้เขาจะมีแหวนรองอยู่อันนี้ต้องเปลี่ยนนะตอนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องห้าบาทสิบบาท คืออันเนี้ย จะเป็นแหวนรอง ภาษาอังกฤษเรียกว่า cross washer คือเราใช้ได้แค่ครั้งเดียว คนส่วนมากจะใช้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วจะมีอยู่วันหนึ่ง ที่เราใส่น้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปแล้วอันเนี้ย จะซึมไม่คุ้มครับห้าบาทสิบบาททุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอันแนะนำเลยครับเปลี่ยนแหวนตัวนี้แหวนรองน็อตผ่านน้ำมันเครื่อง ฝนตก ทุกคน เกิดปรากฏการณ์ เพราะว่าไม่เคยไม่ค่อยได้ทำงานไงพอมาทำงานปุ๊บฝนตกเลย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเราซ่อมรถเขาเสร็จ
อือหือเอาไปขี่
เกาะช้าง <laughs> แต่บอกเขาว่า ช่างมาจากออสเตรเลียเขาคิดค่าแรงเป็นชั่วโมงนะ <laughs> โอเค เดี๋ยว
ชั่วโมงละสิบบาท
<laughs> อุ้ย ชั่วโมงละแพงนะ โอเค เดี๋ยวไล่เก็บรายละเอียด
พี่ซ่อมมากี่วันแล้วคะ
สองวันสองสามวันแล้ว
คันนี้
แต่มันไม่ค่อยมีเครื่องมือไง ไม่ค่อยมีเครื่องมืออันนี้ก็ไปซื้อมาอันนี้ก็ไปซื้อมา คือแบบมาแบบ มา ไม่ค่อยมีเครื่องมือ เครื่องมืออยู่ออสเตรเลียเอามาไม่ได้ แต่ก็ได้อยู่เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเสร็จแล้ว แน่นอนขี่ได้สบาย
อยากเห็นตอนพี่ใส่น้ำมันเครื่องอ่ะพี่จะใส่ตอนไหนเหรอ
นี่ตอนติดตอนใส่ใช่ปะเดี๋ยว
อ่ะฮะ
ต้องไปซื้อแหวนตัวนี้ก่อน
อ้าวต้องไปซื้ออีกเหรอ
เออ ต้องไปซื้อแหวนรอง
กำไรกำไร
ฝนตกแป๊บเดียวไปแล้วมา ซื้อแหวน
ซื้ออุปกรณ์
ซื้ออุปกรณ์ คือเราจะทำอะไรอ่ะเราทำ ครั้งแรกให้มันดีไปเลย แล้วเราก็จะต้องไม่ต้องมารื้ออีก
อ่าฮะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ภาษาช่างเขาสอนมาว่า ทำครั้งแรกทำให้ดีให้จบ แล้วก็
แล้วก็
โอ้มันมีเยอะเกิน
<laughs>
ถ้าเราจะตัดอะไรใช่ไหม
ค่ะ
เขาบอกว่าวัดสองครั้งตัดครั้งเดียว
อ๋อ
อ่าอะไรประมาณนี้ บางทีภาษาไทยมันก็แปลยากเหมือนกันนะ
ฝนตกละ
ฝนตกก็อากาศดีนะแต่อากาศไม่ดีสำหรับซ่อมรถ ทุกคน อันนี้เราก็แวะ ไปร้านข้างทาง เติมพลังก่อน ก่อนที่เราจะกลับไปซ่อมรถต่อ แต่ว่า สั่งจานเดียวได้สองจาน
สั่งคะน้าหมูกรอบไข่ดาวสอง
สองแต่ได้คะน้าหมูกรอบสอง
ใช่
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกิน
ใช่ค่ะ
เฮ้ย พี่เห็นอะไรแล้ว
อะไรหรอ
สิ่งที่ปีใหม่ชอบ
กระถิน
ไม่ใช่ หน่อไม้ เป็นป้าก็ไผ่
โอ้ ก็ให้พี่น้อง กอไผ่มีเจ้าของหาไม่ได้
ร้านข้างทาง ดูน่ากินมาก มาทุกคนกินข้าวด้วยกันครับ
เราต้องพูดว่าไข่ดาวสองลูก
อ๋อ
ถ้าเราพูดว่าคะน้าไข่ดาวสองเขาก็เข้าใจว่าสองจาน
พี่บอกว่า อ๋อ พี่บอกว่าคะน้าไข่ดาวสองฟอง
อ่าฮะ
พี่บอกว่าคะน้าไข่ดาว เฮ้ยไม่ใช่ คะน้าหมูกรอบไข่ดาวสองฟอง
เหรอ
พี่พูดถูกแล้ว คะน้าหมูกรอบไข่ดาวสองฟอง
โอเค
แต่ไม่เป็นไร กินเดี๋ยวกินให้ดูหมดเนี่ย
สองจาน
อืม อร่อย
อร่อยเหรอ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เนื้อเนาะพี่น้องพัก มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ มาถาเบิ่งกันเนาะว่าพี่จอนนี่สิกินเบิดหรือบ่เนาะพี่น้องสองจาน
เฮ้ยอร่อยอร่อย อืม
อร่อยปะ
ของแท้ หลังจากที่ สั่งหนึ่งจานแล้วได้มาสองจาน แล้วผลงานก็เป็นแบบนี้ กินเกือบหมดนะครับ เหลืออีกนิดนึงไม่ไหว ปีใหม่ยังไม่ถึงครึ่งเลย พี่หมดไปเกือบสองจานละ <laughs> อร่อยไหม กินเยอะๆจะได้ตัวเร็วๆ
อร่อย
เป็นไง
อิ่ม
อิ่มเหรอ อิ่มเหรอ อิ่มเหรอห่อกลับบ้าน <laughs> แต่ชามมันใหญ่ กินได้ กินได้แค่นี้ก็ถือว่าเก่งแล้ว
แต่พี่กินไปสอง
โอ้อิ่ม ปะ ซ่อมรถต่อ
ซื้อของก่อน
เดี๋ยวพี่เป็นลูกมือ ให้พี่ใหม่ซ่อม
จากน้ำมันเครื่องสีใสๆเนาะพี่น้องใสๆเหลืองๆนิดนึง ใช้ไปนานๆจนเป็นสีดำ
ดำ
น้ำน้ำมันเครื่องมันมีหน้าที่อะไรบ้างคะ
น้ำมันเครื่องมีหน้าที่ หล่อลื่น แต่ไม่ใช่หล่อลื่นอย่างเดียวนะ หน้าน้ำมันเครื่องเนี่ยมีหน้าที่หล่อลื่นแล้วก็หล่อเย็นด้วย
อือฮึ
ถ้าน้ำมันเครื่องใหม่ก็จะทำให้เครื่องไม่ค่อยร้อนเกินแต่หลักๆของน้ำมันเครื่องเลยก็มี มีหน้าที่ หล่อลื่น
อ๋อ ใส่หมดเลยบ่
ใส่ไม่ต้องหมด อย่างเช่น รถคันนี้ รถคันนี้เขาให้ใส่ ประมาณ ศูนย์จุดแปด ลิตรใช่ไหม
อือฮึ
เราใส่ยังไม่ถึงแล้วเราก็เช็คก่อน เพราะว่าถ้าเราใส่เกิน มันเอาออกยาก แต่ถ้าเราใส่ยังไม่ยังไม่เต็มเราเติมง่ายกว่า
ถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้ทาน้ำมันเครื่องเสร็จแล้ว แล้วก็ ถ่าย น้ำหล่อเย็น ถ่ายออกหมดแล้วก็ใส่ใหม่ทั้งหมดเลย
อ๋อ แล้วอันนี้ ถังอะไรเหรอคะ
อันนี้ อันนี้เป็นถัง เขาเรียกว่าถังหม้อพัก หม้อพักน้ำหล่อเย็น
น้ำหล่อหล่อเย็นมีหน้าที่ทำอะไรบ้างเหรอ
น้ำหล่อเย็นใช่ไหม
อ่าฮะ
มีหน้าที่เข้าไปในเครื่อง ไปทำให้เครื่องเย็น
อือฮึ
พอเครื่องเย็นแล้วมันก็จะเนี่ยตรงนี้คือหม้อพักนี่คือหม้อน้ำใช่ไหม น้ำน้ำที่ร้อนอยู่ในเครื่อง
ค่ะ
จะออกมาอยู่ในนี้ แล้วพอเย็นแล้วน้ำที่น้ำที่เย็นอยู่ในนี้ก็จะเข้าไปในเครื่องน้ำที่ร้อนก็จะออกน้ำเย็นก็จะเข้ามันก็จะวนอยู่อย่างนี้
อ๋อ
แต่ว่า มันไม่ได้เย็นมันเย็นสำหรับเครื่องนะแต่มันไม่ได้เย็นสำหรับเรา
อ่าฮะ
อ่า สำหรับเราก็ร้อนแหละ แต่สำหรับเครื่องอะเย็น
อ่าฮะ
ส่วนอันนี้เป็นหม้อพักน้ำใช่ปะ
ค่ะ
พอน้ำร้อนอะ อะไรที่ร้อนเหล็กร้อนน้ำร้อนมันจะขยายตัวใช่ไหมน้ำมันพอมันมันร้อนมันก็จะขยายตัว พอมันขยายตัวมันก็จะล้นออกมาพักอยู่ในนี้ใช่ไหม
อ่ะฮะ
พอเครื่องเย็นปุ๊บน้ำที่อยู่นี้มันก็จะดูดกลับเข้าไป
อ๋อ
ใช่
วนอยู่อย่างนี้ใช่ปะ
อ่าเพราะว่าฝาหม้อน้ำเนี่ยมันจะมีสปริงอยู่ใช่ไหมเป็นแรงดัน
อือฮึ
น้ำสามารถดูดเข้าดูดออกได้ อธิบายไม่ค่อยถูกแต่รู้หลักการ
อ่าฮะ เปิดร้านซ่อมรถไหม
<laughs> ถ้ามีเครื่องมืออ่ะน่าจะได้อยู่นะ ทุกคน
ขี่ได้แล้ว
ตอนนี้ก็
ได
ตอนนี้ก็ตอนนี้ถ่ายของเหลวมาแล้ว
้ ลองดู
เดี๋ยวเอาเอารถไปลองแล้วก็เอาปีใหม่ไปส่งห้องพักผ่อนด้วยแล้วพี่กลับมาแล้ว ประกอบกลับคืนก็ เรียบร้อย โอเคทุกคน หลังจากที่ซ่อมรถเสร็จ แต่ก็ยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวต้องเก็บรายละเอียดจะทำทีเดียวให้มันดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับวนๆอยู่กับการซ่อมรถเดี๋ยวก็จะออกไปตลาดนัดไปหาซื้ออะไรมาทำกินครอบครัว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม รับชมส่วนคนที่คอมเมนต์ว่า จะกลับออสเตรเลียอยู่ไหม ก็ยังไงก็ต้องกลับครับไม่กลับไปทำงานก็ต้องกลับเพราะว่าแม่ผมอยู่นู่นเนาะแล้วคนที่มีหลายคนคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมแนะนำตัวว่า ความเป็นมายังไงไปอยู่ออสเตรเลียหรืออะไรทำอะไรเงี้ยเดี๋ยววันไหนมีโอกาสเดี๋ยวผมจะ ลงคลิปแนะนำตัวเอง ส่วนวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ชอบก็ไลค์ถูกใจก็ยิ้ม ใช้ชีวิตให้มีความสุขครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย